ไม่ต้องไปยุ่งพาเพลิน น่ะ เดี๋ยวมันกรีดจมูกเอาหรอกคัตเตอร์อ่ะ แม่ซื้อที่ทำไอติมถาดขายไอติมผัดมาให้พาเพลินค่ะ เดี๋ยวมาดูแม่โอเล่นกันเนาะ นี่ นี่นี่ แกะออกไป ดู
ในการแกะว่ามันจะทำได้เท่าไหร่นะ
แกะดู ว่าเรา 200 กว่าบาทค่ะว่าครบไหมอ่ะมันมาครบ
หืม
มันไม่มีสายปลั๊กอะไรนี่ค่ะ
อ๋อ ไม่มีมันแช่เย็น
อ่ะอันนี้ครบนะ <laughs> พาเพลินจะเลียทำไมทุกสิ่ง
หืม
เดี๋ยวเอาไปแช่ฟิตแข็งๆไว้ก่อน โอเค
เอาไป
เอามาให้แม่
เดี๋ยวไม่ใช่ไม่ใส่ไม่ได้ใส่ไม่ได้เอานี้ไปนี่ไป ไม่ไหวแล้วไม่ไหวแล้ว
เอาถุงที่ป้ามาให้แม่
เอาถุงนี้ไป
เร็วๆเอาถุงที่ป้ามาให้แม่เอาชามมาให้แม่ก่อน
เอาชามไปให้แม่ชามให้แม่
เอาชามมาให้แม่ก่อนลูกมาแม่ขอชามแม่ขอชามหนูไปเอาถุงมาไปเอาถุงที่ป้ามา
นี่มานี่มา
เอาถุงที่ป้ามา
เข้าไปเข้าไป
ลากมา
เข้าไปสิเข้าไปเอาไปให้แม่นู่น
เอามาให้แม่
เอานู่นไปให้แม่
เอาลากมา ลากมา
ไป
เอ้ยแล้วสำเร็จไหม
เละเทะหมด
เละเละ
ไม่ไหวไม่ไหวไม่ไหว
เอา
เอาทีนี้จะเอา
โอ๊ยโอ๊ยถีบ อะไรอะคะ
ผ้าห่ม
ผ้าห่มอะไรอะ
ผ้าห่ม
ซื้อผ้าห่มมาให้ปู่เหรอ อ๋อแล้วแทนที่จะให้แม่ให้ดีๆพาเพลินเอารางวัลได้เหรอ
ไม่ไหวไม่ไหวไม่ไหว
รางวัลได้เหรอแล้วไปเอาซิมันมีอะไรมาอีกมีเครื่องทำไอติมไหมแม่ทำไอติมให้กิน
มานี่ไปให้แม่เข้าไปเข้าไป เข้าไปเข้าไปให้แม่
มาเอานมแพะมาแม่ทำไอติมให้กิน เอามาเอามาแล้วของหนูแม่ของตัวเอง
ไปนู่นให้แม่
ของตัวเองเอามาได้เว้ย เฮ้ยอีตัวมืออีตูดมึกนั่งลง ของตัวเองเอามาได้วันนี้ทำไอติมให้น้องกินค่ะมีเครื่องเล่นไอติมมาใหม่เนาะอ่ะไป รอในครัวนะรอข้างหน้าครัวนะไม่ต้องเดินเข้าไปนะ รอข้างหน้าครัวนะ อ่ะไปรอไปรอ อ่ะรอไปรอสิแม่ตามไปอ่ะไปรอไปรออ่ะไปรอตรงหน้าครัว นั่งรอนะ อ่ะวางไว้รอหยุด ดีมากเอาไปเลยเดินไปเดินไป เดี๋ยวก็จะชนเสาต้นนี้สักวันหนึ่งเอาไปสิเดินนำไปสิ เดี๋ยวได้ชนเสาสักวัน ยังจะเดินตามทำไมเล่า ป้ามันหัดจนเคยใช่ป่ะนับมันหนีไกลๆอย่างนี้ใช่ป่ะ เห็นไหม